Free Fire Pro League 3 กิจกรรมชวนดูไลฟ์ Free Fire Pro League รอบ Grand Final กิจกรรมคนดูครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟ คนดูพร้อมตามจำนวนกำหนดรับรางวัลยกเซิร์ฟกันไปเลย กิจกรรม Speed Rush แจก skin ปืนถาวร รายละเอียดกิจกรรม 1. ระหว่างพักเบรกการแข่งขัน จะมีการเปิดให้ผู้ชมเข้าห้อง custom room ที่ทีมงานสร้างภายในเกม Free Fire ทั้งหมด 5 ห้อง รอบละ 1 ห้อง 2. ทีมงานจะแจ้งหมายเลขห้องและรหัสผ่าน การถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand 3. ผู้เล่นที่เข้าห้องที่ทีมงานสร้างทัน ในแต่ละรอบจะได้รับไอเทมตามลำดับการเข้าห้องที่ทีมงานกำหนดไว้ดังนี้ ลิงก์ช่องทางการรับชมอยู่ด้านล่างเลยนะครับ กิจกรรมใหม่ Free Fire X Fact 4 I am Fine ออกเผชิญไอเทมสายสบายๆ Warm Light ระยะเวลากิจกรรม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน จนถึงวันที่ 29 มิถุนายนนี้ แฟชั่นใหม่ My Stick Seeker ผู้แสวงหาลึกลับ แดนนรกร้าง ระยะเวลาวันวางจำหน่าย เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน จนถึงวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ เข้าโปรแกรม Photoshop กันเลย กุเรื่องไงแบ็คเราจะกุเรื่องไงล่ะ เราต้องแคปภาพในเกมเราด้วย โปรแกรม Photoshop โปรแกรมแห่งมายาไงแบ็ค
เรียบร้อย
<laughs> โปรแกรมแห่งมายาไงล่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
โปรแกรมแห่งมายาไง อย่างแรกไงล่ะเราแคปภาพไงนะเข้าสู่โปรแกรมมายา
แคปเลย
ดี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 เดี๋ยวเอาเราประมาณนี้เลยเดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะเราไปอธิบายในโพสต์โอเคได้รูปมาแล้วนะครับโอเคนะเราจะอธิบายว่า
แค่นี้ได้มากแล้วก็ไป เขียนในโพสต์อ่ะ
ประกาศขาย
รหัส
รหัสเนื่องจากเราต้องมีเหตุผลด้วยปั้นรหัสใหม่ ปั้นรหัสใหม่
เอ อไปรหัสใหม่
ประกาศขายรหัสเนื่องจากจะปั้นรหัสใหม่
รหัสนี้ไม่ได้เล่นเอง
รหัสนี้จะขายเพื่อมาปั้นรหัสใหม่แทน นี่ไงผลน่าจะเยอะพอไหมพี่ว่า
จบ พอแล้วแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเราค่อยแบบไปดูคอมเมนต์อะไรทีหลัง แล้วก็
พี่ก็
มาดูว่าจะมีคนทักแชทมาบ้างแค่ไหน ผมจะปล่อยโพสต์นี้นะครับทิ้งไว้ประมาณสัก3 วันหลังจากนี้3 วันเดี๋ยวผมจะไปดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแชทจะเป็นยังไงบ้างอะไรเสนอราคาอะไรยังไงบ้างนะครับโพสต์ไปเลยนะครับผมไม่ลังเลทั้งนั้นโพสต์ไปเลยนี่แหละ
เรียบร้อ
นี่แหละนี่แหละ
ย
<laughs> พี่โดนจับป่ะแบ็ค
พี่
หลอกลวงไง
เฮ้ย เราทำให้สุด
ใช่ใช่เราโดนจับก็ไม่เป็นไรไอ้แบ็คจะเข้าคุกแทน
คุกสำหรับพี่ก็คือ ฮะ ลบเลยพี่ลบโพสต์นี่เลย
<laughs> ขายจริงครับขายจริงครับแบบยืนยันขายจริงครับ ประมาณนี้
เรียบร้อย
<laughs> ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูอีก3 วันข้างหน้า ผ่านมาเป็นเวลา 2-3 วันนะครับก็ถึงเวลาจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ยอดแชร์หรือว่ายอดไลค์อะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะมาดูด้านคอมเมนต์ก่อนนะมีคนบอกรับไม่ได้ใช่รับไม่ได้จริงวะ <laughs> ฝากด้วยคนครับ
อันนี้แหละ
ขายด่วน
ขายด้วยเจ้าของปืนน่าจะตายแล้วอะพี่ผมว่า
ของปืนน่าจะตายวะเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยมึงเอาคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับโพสต์นี้ดิเอาที่มันเกี่ยวดิพี่เต้หัวใจจะวายเมื่อได้เห็นสิ่งนี้
แต่ละคนสาระอยู่ไหนเสียดายเพชร
เสียดายเพชรนะพี่วินอ๋อนี่เริ่มเกี่ยวแล้วเริ่มมีความเกี่ยวข้องแล้วประมาณ100
นี่
เมตรเกี่ยวข้องอันหนึ่งเว้ย ได้อยู่
<laughs> กินใจ
แล้วพี่วินจะปิดคลิปแล้วหรือไม่เขาจะขายรหัสนี้แล้วไปสร้างรหัสใหม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมีคนเชื่อมีคนเชื่อแล้วอ่ะ
ใช่มีคนเชื่อป่ะหลงเชื่อโจรนะครับยูทูบเบอร์
<laughs> โจดีเจว่ะ
Go DJ Go Go DJ
<laughs> ดีเจงั้นเลย
มันเกี่ยวข้องอะไรกับโพสต์นี้ดิสัตว์ไม่ไหวอะไรเงี้ยผู้มึงช่วยทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องเลยปะน้องๆหนูๆอย่าไปเชื่อพี่เขาบางทีอาจจะระเบิดก็ได้มีคนไม่เชื่อมีคนไม่เชื่อป่ะ
ละเมอ ฝากไว้ให้คิด
มีคนไม่เชื่อ ขายจริงๆครับเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ตอบกลับที่เราแบบเม้นไว้ตอนนั้นนะครับว่าจะมีการตอบกลับว่ายังไงอย่าขายเลยหนูอยากเห็นพี่เล่นรหัสเดิม
เออ <laughs> ได้เล่นอยู่แล้ว
มีคนหลงเชื่อแล้วมีคนซื้อเป็นกีบด้วยว่ะหมื่นกีบเหรอหมื่นกีบมันเท่าไหร่วะ
หมื่น กีบกี่บาท หมื่นกีบกี่บาท
แบกหาข้อมูลหน่อยดิ
หมื่นกีบ
หมื่นกีบเท่าไหร่
โอ้34 บาท
<laughs> 10,000 ถึง 20,000ก็ยังไม่คุ้มเลยเสียดายพี่
<laughs> หมื่น นี่อ่ะใช่ใช่
ใช่ไปเสียดายแต่ผมไม่ขายไง ก็ไม่ได้ขายไง <laughs> ก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วไง <laughs> ปีหน้าเดี๋ยวมาซื้อนะพี่เก็บตังค์ก่อน
ขายอยู่
<laughs>
<laughs> ปีหน้า
เดี๋ยวจะรอเดี๋ยวพี่จะรอ
คลิปนี้ลงไปก็เปลี่ยนใจแล้วล่ะ
เดี๋ยวลงไปจะเปลี่ยนใจแน่นอน <laughs>
อันนี้เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว70,000อ่ะเกือบดีแล้วข้างบนอ่ะ
เฮ้ย 70,000 เหรอเดี๋ยวนะ
70,000กีบ <laughs> เกือบดีแล้วบอกแล้วเกือบดี
ไอ้เชี่ยมันจะไปไกลจาก34 บาทเท่าไหร่วะ <laughs> มันจะไปไกลแค่ไหนวะตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูในข้อความกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจขนาดไหนมาผมมีแค่1,000
<laughs> ไม่ถึงพัน นี่ไง
กว่าบาทเองครับ ได้ไหมครับผมอยากได้รหัสดีๆไว้เล่นครับขายออกแล้วครับ900แบ็คขายออกแล้วครับ900
<laughs> เอาดิเอาดิพี่
เขาจะซื้อเรา 1,000 ไงเราขาย900แล้ว <laughs> เสียดายเดี๋ยวเราถือว่าเสียดายน้องให้ 1,000 เยอะเยอะกว่าตั้งเยอะเลย <laughs> ใช่ใช่ใช่เสียดายใช่ใช่
ใช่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 เยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่เสียดายมากเลย
<laughs> เออ
โอ้โห
เสียดาย
เสียดายอ่ะ <laughs> แล้วเขาให้พี่เลยปะ
คุยคนเนี้ยรางวัล
ยังคือแบบยังครับยังครับ
ยัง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 
ยังครับแต่กูว่าคนนี้แม่งต้องแบบ เฮ้ยเดี๋ยวผมให้ 1,500 แบบนี้แน่ๆยังครับ
<laughs> ลองพี่ลอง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 
ยังครับเอาไว้ยังครับเอาไว้บอล
เฮ้ยอ่านว่าเร็วเลยอ่านก็เร็วเลย
ยังครับเอาไว้อย่างนั้นเลย เฮ้ยเอาครับ
<laughs> เอาครับ
ให้เท่าไหร่ครับให้เท่าไหร่ครับ
ใช่แล้วต้องรีบดีนะ
ขอดูรหัสก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะ ชุดแรครับ มันเลอะเทอะจังวะกูเนี่ย
เออ น จบแล้ว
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 FC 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 ส่งกลับเพื่อเป็นการยืนยัน
FC <laughs>
นี่เป็นภาษาดิวเลยไปแบ็คมันคือภาษาดิวยังไงล่ะ
อ๋อ ก็คุยกัน
มันคือภาษาดิวมันคือภาษาดิวสนใจรหัสแต่งบไม่ถึงว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้น้องแต่ราคาสูงผมมีเงินเก็บแค่150เอง
400,000 <laughs> หวังรวยดีกว่า
รีดจากเด็กไงล่ะแบ็คครูรีดไงล่ะ
โอ้โห
ขายตู้เย็นแบ่ไงล่ะแบ็ค <laughs> ผมขอรหัส Free Fire ครับผมเป็น FC มานาน
โอ้โหวันนี้ขอเลยเหรอ
มันใช้คำว่า FC ไป FC เนี่ยมึงดูดีๆนะถ้ามองลึกๆซูมๆเข้าไปนะมันจะมีคำว่าโจรอยู่แบ็คเข้าใจปะ
<laughs> โจร
<laughs> มันจะมีคำว่าโจรอยู่เว้ย <laughs>
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละมันจะเป็นประมาณนี้แหละ <laughs> สวัสดีครับพร้อมโอน 15,000 ได้เปล่าแต่ตอนนี้ผมมี 8,000 รอตังออกวันที่30จริงจังว่ะจริงจังมีคนจริงจังครับมีคนจริงจังครับ
<laughs> รูปนั้นใช่ไหมรูปอันนั้นใช่ไหม
เราจะจัดการเรื่องนี้นี่ครับชุดแล นี่เลย
<laughs> ชุดแหละ
15,000พร้อมชุดแลแบ็ค15,000พร้อมชุดแล
เฮ้ยเขาก็เงียบเลยพี่ก็เงียบเลย ก็เงียบเลย
15,000พร้อมชุดแลยังไงล่ะ ดีไงล่ะดีไงล่ะ เขาจะด่าไหมวะเขาจะด่าแบบ เฮ้ย
<laughs> ภาษาวัยรุ่น
ภาษาวัยรุ่นมาบ่ะเหี้ย ส่วนครับรหัสขายจริงเปล่าเราก็ตอบมา400เนาะเขาบอกมาจำ 200ได้ไหมครับ
ยังไม่การต่อราคา
โอเคเราจะเอาอะไรจากเขาดีที่เขาจะพอมัดจำได้
ไม่ไข่ไข่
ยางในรถจักรยานของน้องเขา
ไข่
รหัสกูมีค่าแค่ยางในรถจักรยานหรือแบบ
อย่างนอกจะไม่มีเลยพี่
โอเคผมคิดว่าในส่วนของข้อความนี่จะอยู่ที่ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมลืมอย่างหนึ่งก็คือในส่วนตรงแชร์ไงว่าเขาแชร์ไปประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงแชร์นะครับว่าเขาแชร์ไปประมาณไหนและกัน โอกาสมันมาแล้วแต่ตังค์ไม่มี
<laughs> โอกาสกันเลยโอกาส
โอกาสนี่กันเลย
โอกาสปลอมๆ
ลักเงินแม่ไปซื้อก่อนนะ
อย่ารักกัน
ลูกพี่กูขายรหัส ลูกพี่มึงหลอกคนต่างหากละ
ไม่รู้เหลี่ยมซะแล้ว
ไม่รู้เหลี่ยมซะแล้ว เอาราคา 25,000 พร้อมโกงบอกเขาที 25,000พร้อมโกงเหรอน่าไว้ใจสุดๆไปเลย
เออนะผมโท
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการกุเรื่องขายรหัสของเราในวันนี้ก็มีคนที่สนใจบ้างมีคนที่รู้ทันบ้างมีคนที่เสียใจนะครับผมสำหรับการขายรหัสไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับก็จะเป็นแค่การแกล้งคนดูทั้ง4ล้านซับใน YouTube และก็ในเพจ1ล้านติดตามนะครับก็คือครั้งนี้เราแกล้งคน5ล้านคนเลยเว้ย <laughs> เราแกล้งคน 5ล้านคนเลยเว้ย
<laughs> แกล้ง
<laughs> คือมันเป็นการแกล้งที่แบบโคตรอภิมหาแกล้งกันไปเลยกันล่ะโอเคถ้างั้นคลิปนี้นะครับสรุปเราไม่ขายและก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ